มีผู้ใหญ่คนแก่ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญ พารวยมลทกาญคนเดิม น้องแกมชาแนลนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้เนาะค่ะ แอดก็เดินทางมาอยู่ที่นะคะ เรือโบราณเนาะค่ะที่เพิ่นเพิ่งค้นเจอนะคะเพิ่งนำขึ้นมาจาก แม่น้ำมูลนะคะ แต่ก่อนสิขึ้นมาเนาะค่ะ เพิ่นก็พากันได้โชคหนึ่งสามสามหนึ่งถืกหมดบ้านบ่ถืกแต่คนนอนหลับเพิ่นว่าเนาะค่ะมื้อนี้เป็น มื้อวันพระใหญ่นะคะ แม่ล่างเนาะค่ะ แม่บุญนะคะ เพิ่นก็เดินทางมานะคะ เพื่อที่จะมาสื่อนะคะกับวิญญาณเนาะค่ะ อยู่ที่เรือล่มนะคะ เดี๋ยวแอดพา เอฟ ซี เดินทางเนาะค่ะ มา หาแม่บุญนะคะ
ตอนนี้แม่บุญกำลังที่จะทำพิธีอยู่นะครับ
ใส่ใส่ผลไม้ป่ะจ๊ะ
เอาผลไม้เอาน้ำแดง
แม่บุญสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
แม่บุญสวัสดีครับ
คุณแม่บุญ
สวัสดีจ้า
เดินทางมาจาก
จากสุรินทร์ จากสุรินทร์
มาจากสุรินทร์
ศรีนรงค์
มาจากศรีนรงค์เนาะค่ะ
จ้า
อ่าหลายๆคนก็จะเคยเห็นแม่บุญที่ไปทำพิธีสื่ออยู่ที่หลุมผีพันปีบ่ค่ะ
ค่ะ
เมื่อนี้ เมื่อนี้คุณแม่เดินทางมาที่ เรือโบราณเนาะค่ะ หรือว่าว่าง่ายๆเป็นผีเรือล่มก็ได้เด้เนาะค่ะ
ผีเรือล่มเรือผีโบราณ
เพราะว่า เพิ่นก็เพิ่งนำขึ้นมาจากแม่น้ำแม่นบ่ค่ะ อ่าบัดนี้แม่บุญก็เลยได้ยินก็เลยจากมาซื้อ เนาะจ้ะ
ก็คือ เอฟ ซี เขาโทรถามมายาย ไปนู่นไหม ไปไหน ไปเรือโบราณที่ไหน ที่อะไรเนี่ยเนี่ย
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
คือ ยายไม่ปฏิเสธ
อ๋อจ้ะ
คือมันเหมือนเหมือนเหมือนกับของที่เขาบอกบอกให้มาไง
ค่ะ
อืม
เหมือน
อยากอยากอยากเห็น
อืมเพิ่น
อยากเห็น
เพิ่นอยากให้มายายก็เลยมาบ่สิบ่ปฏิเสธ
อืม เลยยายมา อืม
บัดนี้คุณยายจะทำพิธีนี่ประมาณจักโมงค่ะ
รู้ว่าทำเสร็จก็ทำเลย
อ๋อถ้าเตรียมเตรียมของเสร็จเตรียมขันธ์ห้า
แต่งเสร็จ อืม ขันห้าขันแปด
ขันธ์แปดเสร็จก็สิทำพิธีเลยมื้อนี้วันพระใหญ่พร้อม
มันพระไง
อืมจ้ะแต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ คุณยายได้ยินว่าคุณยาย ได้โชคศูนย์สี่สี่ศูนย์นี่หลายแม่นบ่ค่ะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเรา
ก็ให้ก็ให้สามตัวคือหกศูนย์สี่
อืมเขาให้
จ้ะ
หกศูนย์สี่
แต่มันมันมันออกห้าศูนย์สี่ไง
หลุดสามตัวแค่แต้มเดียว
แต้มเดียว
แต่ว่าคุณยายก็ได้ศูนย์สี่สี่ศูนย์เนาะลูกศิษย์ลูกหา
สามงวดแล้วสามงวด
สาม สามงวดติดแล้ว
ติดกัน
อ่า
สามงวดติด
เดี๋ยววันนี้พิมพ์รอนะคะ ใครที่รอแนวทางของ แม่บุญนะคะ นี่คือภูมิใหม่แล้วก็เพิ่นขึ้นมาใหม่เนาะค่ะ เดี๋ยวเรา รอเบิงเนาะค่ะ อ่ะพิมพ์รอไว้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะถ่ายทอดสดให้ดูนะคะ ตอนที่แม่บุญนะคะทำพิธีเนาะค่ะ อ่ะให้แม่บุญเพิ่นเตรียมก่อนนะคะ เพราะว่าแม่บุญก็เพิ่งมาฮอด
หอดนี่ตะกี้เอง
นะคะ จ้าเดี๋ยวพิมพ์รอพิมพ์รอค่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม